สำหรับท่านไหนที่ดวงตกดวงแย่ดวงไม่ดีนะคะ ให้ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ บางคนอาจจะแก้มาหลายวิธีแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ให้ลองทำวิธีนี้นะคะ บางคนอาจจะแก้แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ บางคนแก้วิธีนี้แล้วเห็นผล อีกคนนึงแก้อีกวิธีนึงแล้วเห็นผลนะคะ ก็คือการละเนื้อสัตว์เป็นเวลาสามวันเจ็ดวันหรือทุกวันพระหรือทุกวันเกิดของเรานะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมธูปสิบหกดอกนะคะ ให้จุดธูปสิบหกดอก แล้วก็ให้ไปยืนกลางแจ้งนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ให้บอกกล่าวชื่อนามสกุลนะคะ ว่าเราชื่ออะไร นามสกุลอะไร เกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วให้เราตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้บูชาหรือเรานับถือนะคะ อาจจะเป็นเทพพรหมเทวดานะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานบอกท่านว่าเราติดขัดในเรื่องอะไรนะคะ เช่น เราติดขัดในเรื่องการเงินเป็นหนี้เป็นสินนะคะ มีปัญหาทางด้านการเงิน มีปัญหาทางด้านการงานหรือธุรกิจ เราหาทางออกไม่ได้นะคะ เราต้องการให้ท่านช่วยคลี่คลายในเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็ให้บอกไปนะคะ ก็บอกว่าข้าพเจ้าจะขอละเนื้อสัตว์เป็นเวลาสามวันเจ็ดวัน หรือทุกวันเกิดหรือทุกวันพระก็ว่าไปเลยนะคะ และข้าพเจ้าขออุทิศผลบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ หรือว่าถ้าเราจะละแบบไหนก็ให้บอกท่านนะคะ หรือว่าก็บอกท่านว่าถ้าเราทำครบแล้วเราจะมาจุดธูปบอกกล่าวท่านอีกทีหนึ่งนะคะ พอเราเสร็จนะคะ ก็ให้เราเอาธูปที่เราจุดนะคะ ไปปักกลางแจ้งนะคะ ปักในกระถางต้นไม้ หรือว่านี่ดินอะไรก็ได้นะคะ พอครบกำหนดก็ให้เรากลับมาจุดธูปอีกนะคะ แล้วก็ให้บอกกล่าวท่านเหมือนเดิมว่าข้าพเจ้า ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรนะคะ ข้าพเจ้าได้ละเนื้อสัตว์ครบเป็นเวลาที่บอกท่านไว้แล้วนะคะ ก็ขออุทิศผลบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในสิ่งที่ข้าพเจ้าขอในสิ่งที่ข้าพเจ้าหวังด้วยเถิดนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่บอกว่าจุดไม่จุดธูปได้ไหม ก็การไม่จุดธูปก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็ให้เราไปยืนกลางแจ้งเหมือนกันนะคะ ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ก็ให้เราตั้งจิตให้มั่นนะคะ ให้บอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนะคะ ก็บอกชื่อนามสกุลเหมือนเดิมนะคะ บอกกล่าวว่าเราต้องการให้ท่านช่วยในเรื่องอะไร ตอนนี้ลูกได้ติดขัดในเรื่องอะไร อยากให้คลี่คลาย อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ประสบปัญหาในเรื่องอะไรนะคะ ก็บอกกล่าวเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีสาระดีๆมาบอกเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ